ของแปลกเขาบอกว่าน้ำเขื่อนกระเสียวพอลดลงแล้วเกิดอะไรขึ้น ไปดูภาพกันเลยนะคะ นี่หินแบบนี้นะคะ
เอ๊ะแต่ทำไมมันเหมือนปลาฮะ
เหมือนวาฬไหม เหมือนวาฬใช่ไหม
มันเออ
เหมือนวาฬค่ะ คลายๆวาฬเลยค่ะ
เอ้อใช่ใช่ใช่
ยาวประมาณ3 เมตรอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมา
หางเหิงมันใช่เลยอ่ะ
ค่ะ
แต่มันไม่มีใครไปปั้นใช่ไหมเป็นธรรมชาติใช่ไหม
แต่ว่า ไม่มันอยู่ใต้น้ำ อยู่อย่างนั้นมานานแล้ว
คืออยู่ใต้น้ำนะตรงนี้แต่พอเขื่อนมันน้ำมันแห้งมันก็เลยมองเห็น
ถ้าน้ำไม่ลด
อ๋อ
ก็จะไม่เห็นและก็ต้องเดินลงไปประมาณสัก100 เมตรนะคะ
ครับ อืม
ชาวบ้านบอกว่าช่วงในน้ำช่วงน้ำเขื่อนกระเสียวลดลงนี่แหละจะเป็นพื้นเป็นลานกว้างๆแต่ว่าช่วงโควิดก็อาจจะปิดรับนักท่องเที่ยวนะคะ
โอ้ ครับ เออ
นั่นแหละค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้น้ำมันลดอะนะตอนนี้น้ำลดเนี่ยมันก็เลยมองเห็นเขื่อนหลายๆเขื่อนน้ำลดนะครับเพราะว่าแหมช่วงนี้ฝนน้อยครับปีนี้ฝนค่อนข้างจะน้อย
ปรากฏว่า น้ำมันลดลงก็เลยเห็น และทิ้งช่วงแล้วด้วยนะ
หลายเขื่อนน้ำลดลงไปเยอะจริงๆดูเขื่อนกระเสียวนะฮะ
ค่ะ
ไม่เห็นน้ำเลยแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือวาฬที่เป็นหินวาฬ
ก็ยังดี ใช่
วาฬหินหรือหินวาฬ
ก็เรียกหินวาฬที่มีพายุเข้ามาวันสองวันก็ยังดีนะคะมีน้ำเติม
ครับ ก็ยังดีครับก็ยังดีจะมาเติมน้ำเอาละ